ครับผมมื้อนี้มาพบกับช่องของหน่องบ่าวภูไท Channel นะครับเนาะ มื้อนี้ ไปจอบข้าวอยู่ไร่อยู่นามาก็เลย ได้ไปเก็บ หาเก็บปูนามาเพราะว่าช่วงนี้ปูมันก็ เริ่มมันแล้วนะครับเนาะ ข้าวใหม่ปลามันแต่ว่าอันนี้ก็ปูก็เริ่มมันแล้วนะครับเนาะ มาเบิ่งว่าได้หลายปานใดครับ
โอ้ยกินบ่เปิดดอกพันนะ
ครับผมนี่ครับปูที่ไปเก็บมาอยู่นาครับ ได้บักหลายเลย เครื่องถุงแยงครับ ช่วงนี้ปูกำลังมันครับหลายขนาดเลยแถว บ้านตาดภูวงนี่ครับอำเภอวาริช อยู่นี่ต่างหาก นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ บ่าวภูไทสิเฮ็ดเมนูอุปูให้เบิ่งครับ เฮ็ดว่าวิธีการเฮ็ดอุปูนานี่เฮ็ดจั่งใดครับ เดี๋ยวมาติดตามตอนต่อไปครับ นะครับ เบิ่งที่ออกจากถุงก่อนครับ
ยัง
หลายนะครับปูทั้งปูทั้งหอย ลงไป
ปากมันน้อยโพด
ครับสำหรับปูที่เฮาสิมาเฮ็ดอุปูนามื้อนี้เฮาก็เลือกเอาแต่ปูแม่ครับ ตัวใหญ่ๆจั่งซี้เลยครับ เพื่อว่าเนื้อมันจะได้หลาย เอาปูแม่เป็นส่วนหลายครับปูผู้ก็เอาอยู่ ปูผู้เฮาก็เอา ก็เลือกเอาปูผู้ที่ว่า มันเป็นตามันนะครับจั่งซี้ตัวใสๆนะครับตัวใสๆลักษณะจั่งซี้ เราก็เอาปูผู้นำปูแม่นำครับ เอาครับมาเบิ่งว่าเฮ็ดจั่งใด ครับผม ขั้นตอนต่อไป ที่เราเฮ็ดอุปูนะครับเนาะ หลังจากที่เราแกะปูเอาปูไปล้างแกะปูออกมา มันก็สิเป็น ส่วนเอิกคือส่วนที่มันมีเนื้อหลายๆครับ เราก็สิเอามาตำลงในครกนี้ ตำแล้ว เราก็สิเอา กรองเอาเนื้อเอาน้ำมันครับไปเฮ็ดน้ำปูก่อนค่อยเอาไปอุ เบิ่งดูครับนี่ปู มันขนาดเลยนะครับเนาะ เบิ่งครับมีแต่ปูมันๆครับเป็นตาแซ่บครับมื้อนี้ ปูมันๆขนาดเลยมีเนื้อหลายๆ ครับ เดี๋ยวผมตำกรองเอาน้ำมันเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปนะครับเนาะ เบิ่งครับพี่น้อง มันขนาดเลยเนื้อล้วนๆ ผม เอาครับ ส่ำนี้ก่อนครับ เราก็เอาบ่ลงนี่นะครับเราก็สิตำไปทีละตัวครับ เนาะ ตำให้มันละเอียดละเอียด ครับ ตำละเอียดละเอียดครับกรองเอาน้ำมันครับ เอาครับเดี๋ยวผมตำผมกรองเอาน้ำมันต้องมาเบิ่งอีกทีนึงครับ ครับผมหลังจากที่เราตำมาสักระยะหนึ่งแล้วให้เนื้อปูมันละเอียดครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับมันจะเป็นเนื้อปูมันก็จะอยู่นี่ ที่นี่เขาก็เอาน้ำมาเติมใส่ครับ เติมน้ำใส่ เพื่อว่าจะเอามากรองในนี้ครับ เนื้อมันก็สีล่นลงไปข้างใต้ ใส่ไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะตำ ครับผม คลุกเคล้าครับ แล้วก็เอามาเทใส่ในนี้นะครับเด้อ ครับหลังจากที่เราเอาน้ำใส่เราเหยาะแล้วเราก็ตักมาใส่ในนี้ ตัวนี้ครับปลาช่อน เอาที่ตองเอาน้ำลงไป นะครับตองเอาแต่เนื้อมันไว้เข้าไปตัวกากมันเข้าก็จะเอาออก ครับ น้ำปูก็สิลงไปในนี้ ทางเหนือเขาสิเฮ็ดเขาสิเรียกว่าน้ำปู นะครับเนาะเอาครับ แล้วก็ ตอง นะครับเดี๋ยวเฮ็ดแล้วจะมาเบิ่งครับ ครับหลังจากที่เรากรองเอาน้ำเนื้อปูนะครับมันก็สิเหลือแต่กาก ที่นี่ข้างใต้ กองนี่มันก็จะเป็น น้ำนี่สิครับน้ำตรงรวง ก็สิมีเนื้อปู อยู่ในนี้นะครับ ที่นี่ตัวกากตัวนี้เราก็มาตำอีกเพราะว่า ไอ้ตัวนี้เนื้อปูมันยังอยู่ครับยังบ่หล่อนเราก็ตำจนว่า 2-3 รอบนะครับ จนน้ำจนกากคิดว่า เนื้อปูออกเบิดแล้วเขาจะเอากากตัวนี้ทิ้งครับ แล้วเขาก็จะเอาน้ำปูนี่ไปอุปูหรือออมปูครับ ครับผมเสร็จแล้วครับ น้ำปูเขาก็ได้น้ำปูที่เขาสิไป ออมหรืออูแล้วครับเครื่องหม้อ ส่วนกากปูตัวนี้เขาก็สิเอาไปทิ่มครับ ก็ต้องเอาไปใส่ในหม้อนะครับเด้อมันจะกินบ่ได้ ส่วนนี้เป็น อ่องกระปูครับอ่องปู เขาก็สิ แค่เอามัน ลงไปในหม้อลงไปในนี้ ครับ ครับผมส่วนมันปูที่อยู่ในอ่องเราก็สิแทะมาลงในน้ำปูนี้นะครับเด้อ นะครับเอามันลงไป ส่วนอ่องมันนี่ครับก็สิทิ่มครับ แต่ว่าเราสิเลือกเอาอ่องใด ใส่ในหม้อจัก 5-6 อ่องก็พอแล้วครับให้มันเป็นแบบว่าให้มีหน้าตาที่น่ากินนะครับ มันเราก็สิแทะลงไปในนี้ครับนี่ครับ มันปูครับ นี่ครับทำนี่ครับ ครับผม ที่นี่วัตถุดิบหลักๆในการเฮ็ดอ่อมปูหรือว่าอุปู สูตรของบ่าวภูไทนะครับได้แล้วเรียบร้อยแล้วก็มี1น้ำปู2ก็มีนี่ดองปูนะครับเนาะ ผักก็มี หัวตะไคร้รากผักชี นะครับ รากผักชีหัวตะไคร้แล้วก็ ผักอีตู ผักหอม นี่ ผักอีเลิศบ้านเฮา หรือว่าใบชะพู นะครับเนาะที่นี่ว่าเบิ่งการปรุงว่าเฮ็ดจั่งใดครับ ขั้นตอนการปรุงนะครับเนาะเฮาก็ปิดเตาแก๊สขึ้นมา เตรียมหม้อสะอาดใบหนึ่งครับ ที่นี่ก็ เอาน้ำปูที่เราเตรียมไว้ครับ เทลงไปในหม้อเลย ครับที่นี่ น้ำปูอ่องปูครับเนาะเทลงไป บ่ต้องเทเบิดนะครับเด้อไอ้ตัวที่ว่ามันเป็นขี้ขอนมันเนี่ย เราก็จงไว้เดี๋ยวมันสิแงะครับ
เสียง กระสอบของอีกสอบ
โอเคครับตำนี้พอ เครื่องหม้อครับ รอให้เดือดแล้วค่อยปรุงรสครับ ครับผมเราก็เอา ต่อไปก็คือเอา ตะไคร้ครับปลาหากผักหอมป้อมลงไปครับ ใส่ในหม้อเลย นะครับ ที่นี่ก็ รอให้น้ำเดือดจังหน่อยครับ ครับผมตอนนี้ น้ำมันก็เริ่มเดือดแล้วครับที่นี่เราก็เอา เครื่องปรุงลงไปได้นะครับ นี่เอาพริกลงไปก่อน ส่วนหนึ่ง ใส่ลงไปนะครับ คน น้ำปลาร้ามาใส่ครับน้ำปลาร้าน้ำปลาร้า นะครับ น้ำปลาร้า
ปลาร้าเนี่ยบ้าง
เทลงไปนะครับ
ปลาร้าต้มสุก
ปลาร้าต้มสุกด้วยครับเด้อ
พอไหมพอไหม
อีกหน่อยนึงครับ
เยอะไป
พ่อครับพ่อนี่เข้ม น้ำปลาร้าลงไป นี่ ขั้นตอนต่อไปก็
ปูนา
ที่โตที่สิเฮ็ดให้ปูอ่อมปูเฮาแซ่บก็ ผงชูรสครับอย่าลืมใส่ลงไป นะครับใส่ผงชูรสลงไป คิดว่า นัวเติบหนึ่งครับเอา คือ ครับขั้นตอนต่อไปก็คือเอาตัวอ่องปูนะครับเนาะใส่ลงไปในนี้ครับเพราะว่า น้ำใกล้จะแห้งแล้วครับใส่ลงไปเลย
เอามาเด้อ
อ่องปูที่เขาเตรียมไว้นะครับใส่ลงไปเลย
เอา
อะไรมีกามปูเลยครับ
หลักบวกก็มันน่ะมันหลายหลาย เอาใจมันจะบ่ว่า
ครับผมตอนนี้ก็เริ่มสุกแล้วนะครับเนาะเราก็เอา ตัวนี้ลงไปกับข้าวคั่ว ต้องหลายโอเคใส่ไปหอม เอาข้าวคั่วลงไป มันหอม เขียวครับ ชิมเบิ่งครับ ปู ชิมเบิ่งก่อนนะครับชิมเบิ่งครับปูครับ ผมที่นี้เขาก็เอาผักลงไปครับผัก ไปเลย ผักลงไป นะครับปูคนๆครับมีกล้ามปู ง่ายเลย ครับโอเค จะแซ่บครับนี่จะแซ่บ ก็จะพาเอาผักอีตูลงไปครับลงไป ครับผมตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ปู บ่าวภูไท ครับผมเสร็จแล้วครับออมปูครับ นะครับออมปู โอเค